อันนี้ลวก ทอดจิโป้มจ้ะ แซ่บๆกระป่นปลาทูนะคะ บวบงู หน่อไม้กินได้นะคะ <laughs> หน่อไม้หน่อไม้หวานไหมค่ะกินดิบได้แต่ว่าอันนี้ลวกแล้ว อืม แบบว่าน้ำเดือดๆเอาลงเลยไหมคะ ต้มแป๊บเดียว อืมหวาน หวานเลยค่ะ อืม อันนี้กินครั้งแรกครั้งแรกเลยนะคะ เขาเอิ้นหน่อไม้หวาน พริกทอด ตะไคร้ค่ะ บวบงู อันนี้ลวก อันนี้ไม่ได้ลวกค่ะ ดังเปาะ กรอบ อันนี้จะกรอบกว่าอันลวก